สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ มันโคลนเลิก ฮะ
ย่าปลาอะไรทำไมมันตัวใหญ่จัง
นั่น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 
นั่นแหละทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
นั่นนั่น เออนั่นนั่นนั่นตัวนั้นแหละใหญ่เพื่อกว่าเพื่อนเลย
เออนั่นแหละเขาเรียกเขาเรียกว่าปลาหยังน่ะเอิ้นปลาหยัง
ปลาสวายบ่
อู้ดูดูเริ่มเห็นชัดแล้วนะฮะ
ปลาอะไรบ่ปลาเพื่อเลยว่าตัวนั้นน่ะ ตัวโลงนั่นน่ะ
ลงมายา
ลงมีได้
ลงเลย
ลงมีได้ลงไปกับข้าขี้โตม ว้าไปละไปละไปละ
ได้แล้วเมื่อกี้นะครับใส่ทุกถังไปแล้ว
เอ้านึกว่าจะเยอะก็ไม่ได้ค่อยเยอะเนาะปลากันเนาะ
มันมุดหนีไปแล้วย่า
มันมุดลงตมบ่
เออมันมุด
โอ้นั่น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 คู่หนึ่ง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  มันมามันอยู่ด้วยกันคู่หนึ่ง
ต้องเป่าโทรศัพท์ย่า
เป่าโทรศัพท์ด้วยบ่
มันร้อนต้องเป่า
อืม อ่ะขอจักแปดนาที เอาเถิดปลาใหญ่นะอย่าเบิ่งเด้ <laughs> อย่าเบิ่งปลาใหญ่นะมันใหญ่ซ้ำเลย
เอออยากเห็นตัวใหญ่นี่แหละ แต่โคลนมันลึกเนาะย่าเนาะ
เอออย่าเบิ่งปลาเนี่ยนะมันปลามันปลาเลอปลาปลาเลอปลาบึกปลาปลาปลาเลอน่ะ
ตัวบึกเลยปลาบึกบอก
ปลาบึกขนาดคู่หนึ่งน่ะ
อ๋อเพราะเราเคยมาปล่อยเนาะ
เออเคยปล่อยใช่ไหม
อืม
โอ้โอ้ปลาคอไปแล้วปลาคอ อ้าไปแล้ว ปลาข้อใหญ่ไปแล้ว
ปลาข้อใหญ่คือปลาอะไรล่ะ
นี่ไงปลาช่อน
ปลาช่อนเหรอปลาข้อ
อ่าปลาช่อนเขาบอกว่าปลาข้อใหญ่ อยากดูปลาสองตัวนะใหญ่ๆมากนะ โอ้โหพี่น้องพี่น้อง
โอ้ใหญ่จริงๆนะเนี่ยน่าจะตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองโลนะย่า
เอฟซี คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
เออมีคู่หนึ่งนะนี่นะฮะ
มีคู่หนึ่ง
เริ่มเห็นชัดเจนแล้วคุณผู้ชม
อุ้ยสามตัวเสือ มันมีอยู่สามตัว
อะไรนะย่า
สามตัว
ปลาตัวใหญ่นี่เหรอ
อ่าปลาตัวใหญ่มันมีอยู่สามตัวไง
แล้วปลาทำไมตัวสีแดงทำไมก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะย่าน่ะ
เหรอ โอ้ปลาสีแดงนั่นคือเป็นปลาตะเพียน
มันกำลังว่ายทวนน้ำอยู่นะปลาสีแดงน่ะ
ปลาปลาตะเพียนปลาตะเพียนหรือปลาอะไรปลาทับทิมบ่ ปลาทับทิม
เออใช่ใช่ใช่ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ
เริ่มแห้งแล้วเห็น
ได้ยินเสียงพุดเพศพุดเพียดพุดเพียดของเครื่องสูบแล้ว
ท่านผู้ชม จะได้ไปอยู่หนองใหม่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเตือนมันน้ำไม่เฮือนเลย ทีมงานกดๆนะครับเรียกครับ
น้ำไม่เฮิน ปลาปลาพี่น้องปลา
โอ้เริ่มเห็นชัดเจนแล้วโอ้โห
โอ้โหเห็นชัดเจนแล้ว
กระโดดกันยงแยงยงแยงแข่งกันแล้วนะครับ
โอ้ โห
โอ้
โอ้โห
สนุกจัง
โอ้สนุกจัง
ถ้าลงไปจับคงจะสนุกมากกว่านี้นะเนี่ย
มาถ้าลงไปมันจะเป็นขี้โตแล้วเรามันจะอยู่ในอันนี้เรา
โอ้ตอนนี้มองเห็นปลานับพันตัวแล้วย่า
เนาะนับพันตัวแล้ว
เออเป็นพันแล้วเนี่ย
เอาแม่เอาแม่เพลอ
อ้าวเป็นภาพที่หาดูยากนะเนี่ยไม่เคยเห็นมาจริงๆนะ
โอ้
การเขาเรียกว่าสูบน้ำบ่สูบสระนะฮะ
สูบสระ
การสูบสระนะฮะเพื่อย้ายปลา
ย้ายปลาไปที่ใหม่
โอ้คุณผู้ชมดูนะครับโอ้น้องกำลังกระโดดยงเยงยงเยงนะครับ
อืม รู้สึกว่าปลาตัวใหญ่มันจะมีอยู่สี่มันจะมีสองคู่
สองคู่บอกปลาตัวใหญ่
สองคู่ใช่นั่นน่ะสองคู่
อ๋อ
มันจะมีอยู่สองคู่
ซูมให้เห็นชัดๆเลยนี่นะครับ
ดูให้เห็นชัดๆนะคะ เอฟ ซี มันจะมีสองคู่นะคะสี่ตัว
ใหญ่จริงๆนะ โอ
ตัวใหญ่โอ้
้
ถ้าเราลงไปเยอะมันก็จะเข้าแบบมันก็จะแบบมันจับปลาไม่ได้แบบนี้นะ
เหรอ
ต้องต้องเชี่ยวชาญแบบเขานั่นแหละเหมือนผู้ช่วยเขาทำนะ
อ๋อ
ต้องเชี่ยวชาญแบบนั้น
อืม
ถึงจะจับได้ทุกตัว
ครับ
แต่เราลงไปมั่วซั่วไม่ได้แล้ว
ครับ
มันจะเข้าไปในรอยที่รอยเท้าที่เราเหยียบมันจะลง มันจะเข้าไปในรอยแล้วทีนี้มันก็จะจะจะอยู่ตรงนี้มันจับไม่ได้ทุกตัว
อ๋อ แล้วมินน้อยอยู่ไหนเนี่ยมินน้อยเนี่ย
มินน้อยอยู่กับป้า
ป่า เออมินน้อยไม่มาดูป่า
ไปดูเลยเป๊ะ โอ้ตัวใหญ่นี่ตัวเป๊ะ
ดาด้าจะลงไหม
ปลาข้อใหญ่
ลงไหมดาด้าน่ะ
สามสี่ตัวนั่นแหละเฮ้ยแป๊ะลงไปเรื่อง
โอ
อุ้ยพวก้นี้สู้
สี่ตัว
ไอ้พวกนี้สู้นิกกี้ไม่ได้สักตัวหรอกไม่กล้าลงหรอกเนี่ย แปรก็ไม่กล้าลง
อาป้าดาจะลงไปจับกับเขาบ่ โอ
อ้าวแปรแน่จริงก็ลงไปเล้ยแปร
อ่าปลาดาแล้วปลาดาไปจับปลาแล้ว
ไปไป
โอ้โห ปลาดาชอบเลยแบบนี้ปลาดาชอบ
ป้าดาวสดเด็ด
โอ้โห
ระวังลื่นนะดาด้า
ไปแล้ว
ลงไปด้วย
ดาด้าอดใจไม่ไหวแล้วเห็นปลาตัวใหญ่เยอะนะฮะตอนนี้
อดใจไม่ไหวแล้ว
ปลาดาอดใจไม่ไหวปลาดาอดใจไม่ไหว
ฮะอะไรดาด้า
ปลาอะไรปลาปลาช่อนบ่
อะไร อะไร
อะไร
ไหนไหนไหน
เอาออกมาให้ดูหน่อย ดาดา
จับมาดูจับมาดู
จะหาอะไรใส่ล่ะดาด้าขอถังเขาอันหนึ่งดิ
เดี๋ยวปลาดาจับมาดู ตักให้ดู
อย่าให้กล้องลงอย่าให้กล้องตกน้ำนะ
เอาถังมาถังมาทางนี้ ถังมาทางนี้อันหนึ่ง
เรื่องก็ร้อนอีก
ปลาช่อนวิ่งขึ้นมาหาป้าดาแล้ว
โอ้ปลาตัวใหญ่มาหาดาด้าแล้ว
จับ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 
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
โอ้ <laughs> ปลาอะไร
หันมาหน่อยดาด้าขอดูหน่อย
ปลาบู
ปลาบ
โอ้ทำไมตัวใหูญ่จังอะปลาอะไรอะ
โอ้
ปลาบูทอง
ปลาบูเหรอ
ปลาบู โอ้ที่ลุงพูด
โอ
เฮ้ยปลาบูยังอยู่นี่ไอเอฟซี
้ ตัวใหญ่มาก
ปลาบูหรือปลาดุกพี่บูทอง
บูทอง
ปลาบูเหรอปลาบูทองเหมือนใน
ปลาบูทอง
เฮ้ยพี่บู
ละครน่ะนะ
บูทอง
พี่บูพี่บูทองยังอยู่
อ้าวอ้าวอ้าว จับปลาสองมือไม่ได้
ไอ้แปรไม่กล้าลงนะโอ้
โอ้ยพี่บูยัง
โอ
ยสู้พี่นิก้กี้ก็ไม่ได้นะ
อยู่ พี่บูทองยังอยู่
อืม
โอ้ยเราถ่ายภาพนิ่งได้ไหมนี่
เอาได้ตัวเดียวบ่
<laughs>
จับขึ้นอีก
เออ
เขายังไม่มีภาพ
เดี๋ยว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 เรายังไม่มีภาพปู
โอ้
โอ
ทองเลย
ใหญ่มาก
้ โอ้มาแม่มาแม่พี่น้อง
โอ้ยเราแล้วเครื่องเราร้อนเราถ่ายไม่ได้เลย
เฮ้ย โอ้นี่ ถ้าถ้าแอดมินแนนลงไปนะโอ้โห แสนวิวเลย
สองแสนวิวเลย
มินน้อยเป็นไงเห็นปลามาดูใกล้ๆแล้ว
โอ้ จับเขาจับเป็นโตปะดาเขาจับเป็นกระโตกระโตไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคนใครตื่นเต้นกว่าเรา
แปร
เสือเสือดูไอเรื่องไก่แปรดิดูดิ
ไอเรื่องกับไอแปรสำหรับคลิปนี้
โอ้โห ไอเรื่องกับแปรโอ้โหโอ้โห
ปลาเพลอนะปลาเพลอนะนะปลาเพลอ ปลาปลาอะไรนะปลาดานั่นน่ะเขาบอกนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นปลาโอ
โอ้
โอ้ปลาอะไรตัวใหญ่จังอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้
โอ้
ปลาดาจับปลาสองมือไม่ได้
ดาได้จับปลาไม่อยู่
ไม่อยู่
จับปลาไม่อยู่จับปลาไม่อยู่
อืม
เออ
โอ้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นมากเลย
มินน้อยอยากลงไหมคะ
เขาว่าปลาหมึกเราบอก
อยากลงไปจับปลาไหม อยากลงเหรอ
เออปลาอะไรตัวใหญ่มากเลย
มินน้อยบอกอยากลง
เอาเอาปลาบูขึ้นมาโชว์
ปาดาปาดาจับปลาขึ้นมาใหม่แล้วยังไม่ได้ภาพเลย
เอ๊ะเหรอ
<laughs> กล้องเปียกกล้องเปียก
โอ้โหดู
อ่าอยู่ในร่มอยู่ในร่ม
นะ
อืม
เร็วเร็วเร็วไหนไหนจับขึ้นมาใหม่จับขึ้นมาใหม่แล้ว เพราะว่าจะเอาภาพหน้าปกเด้แล้วก็ทำหน้ายิ้มยิ้มด้วยเด้อ
ไม่รู้
อ่ะปลาบูปลาบู
เออ เพราะว่าเพราะว่าเราเราบอกในคลิปแรกว่าเรารอรอดูว่าปลาบูจะอยู่ไหม
อ่ะปลาบู แต่ปลาบูปลาบูมันจะมีคู่หนึ่ง
ว้า ว
ระวังอันนั้นมันเด้อ
โอ้โห
เออ
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เออ
โอ้อันนั้นอันนั้นปลาบูเหรอ
โอ้
อันนั้นปลาบูเหรอ
ว้าว
เอาปลาบูปลาบู
ไม่ใช่ปลาบูอยู่พี่
อันนี้ปลาอะไรปลาสบายบอก
เอาปลาบู
แต่ว่าเขาบอกว่าปลาหมึกบ่นี่นะปลาบึกบ่
โอ้
ปลาบึกเนาะ
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้
โอ้
เออโอ้
อ้า ว
ย
เหมือนเสียมวยเลยเนาะเฮ้ย
เออ
สนุกสนาน
เอาปลาบูปลาบูขึ้นมาเด้อปลาบูปลาบูโชว์ก่อนเด้อ
<laughs> เหมือนมาเสียมวยเลย
เออ
โอ้ในที่สุดก็ขึ้น อ้าวสำหรับคลิปนี้ประมาณ
อ้าวไอ้เรื่อง